สวัสดีค่ะ สูญเงิน 29 ล้าน โดนสวมรอยเป็นแบรด พิตต์ หลอกให้จ่ายค่าหมอ หญิงฝรั่งเศสวัย 53 ปี สุดช้ำ โดนหลอกสูญเงิน 29 ล้านบาท หลังมิจฉาชีพหลอกว่าเป็นแบรด พิตต์มาหลอกให้รัก อ้างไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาล เว็บไซต์ต่างประเทศได้รายงานเรื่องราวของหญิงสาวชาวฝรั่งเศสวัย 53 ปีรายหนึ่ง ถูกมิจฉาชีพสวมรอยเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกแบรด พิตต์มาหลอกให้สูญเงินหลายสิบล้านบาท โดยเรื่องเริ่มต้นขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ 2023 เมื่อหญิงรายนี้ได้โพสต์รูปภาพขณะไปเล่นสกีบนเทือกเขาแอลป์ หลังจากนั้นมีคนทักมาหาเธออ้างว่าเป็นเจน พิตต์ แม่ของแบรด พิตต์ หลังจากคุยกันก็มักจะเอาแต่บอกว่าเธอเหมาะสมกับลูกชายมากขนาดไหน ไม่นานหลังจากนั้นชายที่อ้างว่าเป็นแบรด พิตต์ก็ทักหาเธอผ่านอินสตาแกรม พวกเขาคุยกันทางออนไลน์ทุกวันและไม่นานเธอก็ตกหลุมรักเขา เธอเล่าว่าเขาดูมีน้ำใจและสนใจเธอ รวมถึงความชอบของเธอ งานของเธอและครอบครัวของเธอ เขาส่งเพลงบทกวีแม้แต่เซลฟี่ให้เธอ ซึ่งเธอไม่สามารถหาได้จากที่อื่น ทางออนไลน์ ต่อมาเธอจึงได้รู้ว่ารูปถ่ายเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นด้วย AI นอกจากนี้แบรด พิตต์ตัวปลอมยังรู้จักวิธีในการถามและรับฟัง เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับการหย่าร้างของเธอกับอดีตสามี ซึ่งเป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยและเธอได้รับเงินชดเชยจำนวนมาก ทันทีที่เขารู้ว่าเธอมีเงินมากแบรด พิตต์ตัวปลอมก็เผยว่ากำลังประสบปัญหาไตอย่างรุนแรง และต้องการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ถึงกับส่งรูปถ่ายของเขาบนเตียงในโรงพยาบาลที่สร้างด้วย AI ให้เธอ เพื่อให้เรื่องราวดูน่าเชื่อถือ เขาอ้างว่าตนเองไม่สามารถจ่ายค่ารักษาพยาบาลแพงๆได้ เพราะกำลังอยู่ในช่วงหย่าร้างที่ยุ่งยากกับแองเจลิน่า โจลี นั่นทำให้เธอไม่คิดสงสัยเลยว่าคนที่เธอคุยด้วยมาหลายเดือนจะมาหลอกเอาเงินของเธอตลอดระยะเวลาหลายเดือน เธอจ่ายเงินกว่า 83,000 ยูโร 29.5 ล้านบาทให้แบรด พิตต์ตัวปลอมรวมถึงเงินค่าหย่าร้างทั้งหมด เธอเพิ่งรู้ตัวเองว่าตกเป็นเหยื่อกลลวงรักอันโหดร้าย เมื่อเห็นทางทีวีว่าแบรด พิตต์ตัวจริงคบหาอยู่กับอีเนส เดลาโมน แต่ตอนนั้นก็สายไปเสียแล้ว ตอนแรกฉันบอกกับตัวเองว่ามันเป็นเรื่องปลอมมันไร้สาระ แต่ฉันไม่คุ้นเคยกับโซเชียลมีเดียและไม่เข้าใจจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันถามตัวเองว่าทำไมพวกเขาถึงเลือกฉัน ฉันไม่เคยทำร้ายใคร คนเหล่านี้สมควรลงนรก หญิงวัย 53 ปี ได้ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อตำรวจเกี่ยวกับการฉ้อโกงดังกล่าว แต่ยังไม่ชัดเจนว่าตำรวจได้ดำเนินการใดๆเกี่ยวกับคดีนี้หรือไม่ ขณะเดียวกันเธอก็ถูกล้อเลียนบนโซเชียลมีเดีย เนื่องจากเธอหลงเชื่อว่าแบรด พิตต์เป็นแฟนทางไกลของเธอ ขอบคุณข่าวสดค่ะ